ค่ะเป็นยังไงโอ้ยอย่าเพิ่งรีบกลับสิรอก่อนอย่ารีบไปไหนอะ
เอาได้เลยค่ะ อยากอยู่อีกสักคืนนึงเลยล่ะค่ะ
อืมจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
มาพักบ้านต้นหอมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
กลับก่อนเลย
ต้องบอกว่าตอนนี้อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มารู้สึกว่าที่นี่คือแบบว่า privacy มากเลยค่ะเป็นส่วนตัวมากเลยแล้วก็ที่พักก็คือเลิศเลยแหละค่ะส่วนกลางนี่คือแบบอุ๊ยเพียบพร้อมมากเครื่องทรงเครื่องเสียงเนาะนะรู้
อืม
โอเคแล้วเป็นไงคะ
ทุกอย่างรู้สึกไง
ก็เควินครับที่นี่สะดวกสบายมากมีทั้งถ่านให้เราปิ้งย่างมีทั้งเตาหมูกระทะด้วย
อืม
นะใครอยากกินหมูกระทะเนี่ยได้เลยมันมีครัวข้างในเนี่ยบอกว่าสะดวกสบายมากมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยนะไม่ต้องไปหาซื้อเข้ามาเลยรวมไปถึงสระน้ำ
เออ ใช่แล้ว พร้อมมากเลย
อืม
อืม
สนุกสนานเนี่ยมีเครื่องเล่นนะพร้อมแบบที่พักเนี่ยโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับผม
อันนี้สระน้ำเป็นระบบเกลือด้วยนะคะปกติ
ใช่
อืม
แล้วคือไม่ชอบเล่นสระว่ายน้ำเพราะว่าคลอรีนนะคะเป็น
ค่ะ
แสบตานะแสบตา
ลูกบุหรี่ ใช่แล้วก็แพ้ด้วยผมแห้งด้วยแต่นี่คือเป็นระบบเกลือแบบอุ๊ยรสเลยล่ะค่ะนะคะ
ร้านนี้ครับฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับผมต้นหอมพูลปาร์ตี้กับใครอยากมาเที่ยวเป็นหมู่คณะเรียนเชิญที่นี่ได้เลยครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวกลับก่อนได้เลยค่ะบ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณนะคะกลับบ้านได้เลยค่ะ
เอ้ารอด้วยดิ
ขอบคุณรีวิวจากซุยแบะแซนะคะทุกคนจ๋ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็เขาทำบริษัททัวร์นะคะชื่อว่าดูดีทัวร์เข้าไปติดต่อได้เลยนะคะทุกคนจ๋ารับรองไปกับแก๊งนี้จึงสุดๆ confirm เพราะตอนที่มาพักนี่เขาจัดเต็มจัดหนักมากๆเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะยังไงก็ฝากบ้านต้นหอมพูลปาร์ตี้หัวหินไว้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า